หอม
มาดูเป็ดกับไก่งวง
ป้ามีไก่ไข่ด้วยไก่ไข่ไก่ไข่
อ่าไปไป นี่
ไข่ลง
นี่ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูเลยนะครับ
มันไก่ง่วง
นี่
ทำไมหนูต้องเดินอย่างนี้
มันจะไล่เราไหมอ่ะ
เพราะว่ามันคันนะคะ
มันจะไล่เราหรือเปล่า
นี่ ไม่ไล่ไม่ไล่มันจะเข้าเดี๋ยวป้าเปิดให้
อุ้ยเป็ดมันลงไปแล้ว
อ่ะ
ไป
เข้ามาเร็ว ไปเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้มันเข้าปล่อยให้มันเข้าไปก่อน
ไปเลย ไก่งวง
นี่นี่ไก่นะครับก็จะเข้าไป
ไก่งวงไก่งวง
นี่นี่เขาเข้าไปแล้วไป
ไปแล้ว
ไปแล้วเข้าไป
อันนู้นเป็นไก่ไข่ปะ ใช่ไหมอันนี้
มาหอมมา
อันนี้ไก่ไข่แน่เลย
ระวังนะคะ
นี่นะครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยม สวนพอเพียง
ไก่ไข่
นี่ นะครับมาดูไก่ไข่
อุ้ยป้ามีห่านด้วยห่านมันจะไล่เราไหมอ่ะ
นู่น ห่านห่านระวังนะ นู่นฝูงเป็ดนะครับ ไปทางไหนวะ
เยอะเลย
ไปไปไปทางนู้นดีกว่าไป
ไปทางนั้นเหรอ
เออเดี๋ยว
แต่ป้าเราห่านนั่น
เดี๋ยวป้าป้าป้าตีห่านเอง
เลย
โอ้
เยอะมากเลยครับ
เดี๋ยวถือถือไม้ไหมถือไม้ไหมถือไม้ไหม
ถือไม้ถือไม้ดิ
นี่
ว้าว
ว้าวเป็ดเยอะแยะเลย นี่นะครับเรามานั่งดูเป็ดกันนะครับ
นี่คือห่าน
มาเยี่ยมพี่พี่ควานช้างกันที่นี่
เฮ้มาเยี่ยมพี่ๆควานช้างกัน
มันมาเป็นฝูงเลยสวยมากเลย
นี่ สวยงามมากนะครับ
อันนี้คือห่าน แข้งมันโตมากเลยห่าน
ไอตัวนั้นมันมันมันไม่มีทางเข้า
นู่นป๊าป๊านู่นตัวนู้นมันไม่มีทางเข้า ว้าว
เยอะมากเลย
มันคือเป็ดพันธุ์อะไรอ่ะเป็ดลอดทุ่งหรือเปล่า
เป็ดลอดทุ่ง นี่เป็ดลอดทุ่งของแท้เลย
เต็มเลย เนี่ยมันไปอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว
หอมอยู่รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวป้าไล่ไล่ต้นมาทางนี้นะ บดไม่ต้องถือไม้ นี่นะครับ
ไม่เพราะฉันถือได้ห่าน
นี่ เรามาดูฝูงเป็ด เรามาบุกฝูงเป็ดกันนะครับวันนี้ นี่นะครับ โอ้
ไข่นี้ป๊าป๊าไม่ต้องให้ตัวผู้ผสมมันก็ไข่เองเหรอ
ใช่
แสดงว่าดีเลย
ไปยืนดูดิ
แต่ว่าแต่ละตัวนี่คล้ายๆตัวผู้ทั้งนั้นเลยเนาะมันหงอนแจ้
ใช่
ทำไมตัวนู้นมันยืนหลับแบบป๊าป๊านี่
ยืนหลับมันง่วงเลย
มันเป็นอะไรหรือเปล่าที่ตาม มันน่าจะไม่สบายตอนนั้น
อืม
นี่ตัวนี้เลย ตัวใหญ่มากเลย
นี่มาแล้วมาแล้วเป็ดมาแล้วเป็ดเป็ดนู่น
เป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้ว
นู่นไงตัวนู้น
ไหนอยู่ตรงไหน
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยมันรอดมาได้แล้วเหรอนั่นไงป๊าป๊านั่นมันอยู่ตรงด้านนอกตรงนั้นเลย
มันยังรอดไม่ได้เลย
โหเยอะ
มากเยอะมากมาก
ขึ้นแล้วนะครับเป็ดขึ้นแล้ว เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สนุก
ไปเดี๋ยวไปดูนกนกนกแก้วมาคอกันต่อดีกว่าไป
ไป
โอเค